สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลเรนทมิตรเนี่ยพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดถึงรถยนต์ที่มีการปรับ detail ใหม่นะครับก็คือ Suzuki XL7 Hybrid ก็จะเป็นขุมพลังที่เขาเรียกว่า Smart Hybrid อัตราการตอบสนองใช้งานได้ดี อาจจะไม่ได้แรงปรู๊ดปร๊าดแต่ว่าขึ้นเขาไปดอยก็ทำได้ มีพละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งาน ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้ มันคือ Mild Hybrid นะครับ ก็คือมี ตัวมอเตอร์เนี่ยเรียกว่าอะไร เรียกว่าไดชาร์จแล้วกันนะ แต่ว่าตัวนี้มันก็สามารถที่จะเอากำลังของมอเตอร์ตัวนี้ไปช่วยเสริมพละกำลังของเครื่องยนต์ ผมใช้คำว่าเสริมพละกำลังของเครื่องยนต์ มอเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ลงเพลานะครับ อยู่ในตำแหน่งเดียวกับไดสตาร์ท คือมันทำหน้าที่เป็นไดสตาร์ทด้วย หลักการทำงานของมันเนี่ยโดยพื้นฐานก็เหมือนกับเครื่องยนต์ปกตินะครับ ก็คือรับกำลังไฟมาจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ แล้วก็สตาร์ทตัวรถเวลาที่เรานั้นกดสตาร์ท หลังจากนั้นครับมันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวปั่นไฟไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ซึ่งจะมีแบตเตอรี่อีกลูกนึงอยู่ที่ใต้เบาะนั่งของผู้โดยสารฝั่งซ้าย แล้วเมื่อรถเนี่ยมีการ take คันเร่ง หรือว่ามีการ auto start stop เนี่ยก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไฮบริดตัวนี้ครับเข้าไปช่วย เช่น take คันเร่งปั๊บตัวมอเตอร์ ISG เนี่ยมันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมกำลังให้กับเครื่องยนต์ คือมันจะทำงานผ่านสายพาน นะเข้าไปช่วยปัดกำลัง ก็หลักการทำงานมีแค่นี้ เวลาถอนเท้าถอนคันเร่งเนี่ยมันก็จะ regen กลับไปที่แบตเตอรี่ด้วยครับ หลักการทำงานเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือในเรื่องของอัตราการปล่อยมลพิษเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ในเรื่องของการตอบสนอง ความนุ่มนวลในการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยก็จะดีขึ้น แต่ถามว่าประสิทธิผลต่างจากของเดิมมากน้อยแค่ไหน ก็มีความแตกต่าง แต่อาจจะไม่ได้แตกต่างเหมือนพวก Full Hybrid ที่มอเตอร์ช่วยขับตัวล้อได้ หรือ การสตาร์ทออกตัวนะครับ หรือแม้แต่ความเร็วที่ไต่ระดับเนี่ยเป็นมอเตอร์ทั้งหมด หรือค่อยสวิตช์ไปเป็นเครื่องยนต์ของเขาจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ทีนี้มีการอัปเดตการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าใน model year ปี 2024 ก็กระจังหน้าเลยที่เราจะได้เห็นการปรับ detail ของ งานโครเมียมครับ ที่จะมาเป็นขีดตรงนี้ นะอันนี้คือปรับละ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยยังคงเป็นโคมเดิมมาพร้อมกับ Daytime Running Light แนวนอน ไฟหน้าด้านในก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้และชุดตกแต่งต่างๆนะครับที่ดู adventure หน่อยดูสมบุกสมบันหน่อยสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเติมเข้าไปได้อย่างเช่นแร็คหลังคาแล้วก็ซุ้มล้อต่างๆล้อแม็กด้วยนะครับที่ออกแบบให้มันดู crossover หน่อยหลายๆคนมีคำถามครับว่าเมื่อ XL7 เนี่ยอาจจะไม่ใช่รถที่มีออปชันมากมายนะครับ อาจจะไม่ใช่รถที่มีความโดดเด่นในเรื่องของ interior อาจจะไม่ใช่รถที่โดดเด่นในเรื่องความประหยัดอาจจะไม่ใช่รถที่มาแบบ Full Hybrid เนี่ยแล้วคุณจะซื้อรถคันนี้หรือว่า Suzuki จะขายรถคันนี้ให้กับใครมองแบบนี้ครับในระดับราคาของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ขายสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันอื่นๆอย่างเช่น Xpander Hybrid นะหรือแม้แต่ทางด้านของ Stargazer จาก Hyundai แล้วก็ยังมีทางด้านของ Toyota Veloz หรือแม้แต่เกรดอื่นๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าค่ายอื่นๆเนี่ยเขาก็แบ่งรุ่นย่อยการทำตลาดที่หลากหลายหรือแม้แต่ Honda BRV ใช่ไหมฮะผมก็มองว่าถ้าเราเทียบจากเกณฑ์ราคาเดิมเนี่ยก็อาจจะถูกกว่ารุ่นย่อยล่างๆของค่ายอื่นไม่เยอะมากนักแต่พอเข้าไปถึง dealer เนี่ยเขาอาจจะมีในเรื่องของส่วนลดแคมเปญโปรโมชั่นหรือเงื่อนไขในการออกรถที่มันไม่ได้ยากเย็นนักตอบโจทย์สำหรับคนที่เห็นและสเปคของค่ายอื่นเขามีมากกว่าอย่างไรคันนี้มีอะไรไม่เท่าหน้าตา interior อาจจะแบบไม่ได้โดดเด่นแต่มันไปตอบโจทย์คนที่เน้นการใช้งานจริงๆอยากได้รถ 7 ที่นั่งหรืออยากได้รถไว้ขนของและมีงบประมาณไม่มากมายนักหรือออกรถ Suzuki XL7 แล้วมันออกได้ง่ายกว่าอัตราการผ่อนชำระต่อเดือนไม่เป็นปัญหามากนะคือมีข้อจำกัดในการออกรถละกันแต่จำเป็นต้องใช้รถ MPV 7 ที่นั่งจะเอาไปขนของ หรือว่าจะต้องการอุปกรณ์ต่างๆที่มันมีมาให้แล้วมันสามารถเอาไปติดตั้งเพิ่มเติมได้วางของบรรทุกของใช้รถคันเดียวสามารถวิ่งเดินทางได้หลากหลายเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอยากได้แหละเทคโนโลยีที่เยอะอยากได้ฟังก์ชันที่มากมายอยากได้ความประหยัดแต่ปัญหาคือข้อจำกัดของเขาตอนนี้ครับซูซูกิก็พยายามที่จะยิงตรงไปที่คนกลุ่มนี้นี่คือจุดยุทธศาสตร์เลยที่เขาต้องเจาะกลุ่มลูกค้าแบบนี้ รถ segment เดียวกันเนี่ยเราแบ่งจากเครื่องยนต์บ้าง body บ้างใช่ไหมฮะแต่ใน segment เดียวกันเนี่ยในการที่คุณจะแย่งยอดขายในกลุ่มนี้เนี่ยเขามีกำลังเงินหรือเงื่อนไขชีวิตไม่เท่ากัน ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่ารถแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นก็จำเป็นจะต้องเจาะกลุ่มลูกค้าใน segment เดียวกันเนี้ยย่อยลงไปอีกในตลาดที่มันลำบากณเวลานี้ตลาดรถยนต์ทั้งหมดหดตัวและยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆที่หลากหลายเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีกมากมายซูซูกิเนี่ยไม่ใช่แบรนด์ที่ใหญ่ฉะนั้นเขามีข้อจำกัดในการทำตลาดแน่นอน หลายๆคนก็มีคำถามว่าคุณก็เอารุ่นใหม่มาสิคุณก็เอารุ่นที่มันแบบเทคโนโลยีดีมาสิ ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะว่าด้วยตลาดและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เขาเปลี่ยนไปละ ตอนนี้ต้องยื้อจนกว่าจะมี product ใหม่ และมันมีเงื่อนไขที่ทางฝั่งญี่ปุ่นกำลังคุยกับภาครัฐอยู่ว่าจะมีมาตรการหรือเงื่อนไขใหม่อะไรออกมาในปี 2025 หรือ 2026 เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าจะต้องให้เขา all new รถยนต์ในแต่ละรุ่นเขาขอรอดูมาตรการใหม่ก่อน เพราะไม่เช่นนั้นถ้ามาตรการใหม่จำเป็นจะต้องลงทุนเพิ่มล่ะ ถ้ามาตรการใหม่จำเป็นจะต้องเอารถนำเข้าเข้ามาขายล่ะ นะฮะเขาขอรอดูตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ แบรนด์ทำได้ก็คือยื้อเวลา พยายามเจาะกลุ่มเป้าหมายที่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะสามารถขายต่อไปได้ รักษายอดขายให้ได้ ถามว่าบางปีอาจจะต้องมีขาดทุนบ้างไหมก็มีโอกาส แต่ถ้าที่ผ่านมาเคยมีกำไรสะสมไว้แล้ว ก็ยังสามารถจะยื้อตรงนี้ไปได้ก่อน แล้วเมื่อถึงเวลานั้นถ้ามาตรการตรงนั้นมันเหมาะสม เขาก็จะมีการทำรถยนต์ให้เข้าเกณฑ์มาตรฐานนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นดีลที่ดีสำหรับคนที่มีข้อจำกัดทางการเงิน หรือมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิต แล้วอยากได้รถที่สามารถเอาไปใช้งานได้ แล้วซูซูกิตอบโจทย์ตรงนั้นประมาณนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมอง XL7 แล้วคุณกางสเปค บอกเลยครับเขาไม่ได้โดดเด่น ผมพูดให้ฟังแบบนี้ สำหรับคนที่มีกำลังนะครับ คุณบอกได้เลยว่าถ้าราคานี้ผมไป Xpander ราคานี้ผมไป BRV ราคานี้ผมไป Veloz ราคานี้ผมไป Stargazer อะไรก็ตามแต่ นั่นคือเงื่อนไขของคุณเหนือกว่าและ คุณมองรถที่แพงกว่านี้ได้ แต่สำหรับคนที่แบบเรามีข้อจำกัด แล้วคันนี้มันให้อะไรมาบ้างอ่ะ ไล่ให้ฟังนะครับ หน้าตาเราคงทราบกันมาประมาณหนึ่งระบบเบรก ดิสเบรกทางด้านหน้า ดรัมเบรกทางด้านหลัง การตกแต่งมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีตัวฉีดล้าง กระจกบานหลัง มีที่ปัดน้ำฝน มีคิ้วโครเมียมตกแต่ง มีกล้องมองหลัง ไม่มีกล้องรอบคัน มีไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วก็ เพิ่ม เพจ ไฮบริดเข้ามา และด้านล่างนะครับ ก็จะมีงานตกแต่งที่เป็นงานสีเงิน มีเซ็นเซอร์ทางด้านหลังให้ 2 ตำแหน่ง นี่คืออุปกรณ์ครับ ที่ติดตั้งมาในตัวรถแล้วก็การตกแต่งของตัวรถ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยไปอธิบายในเรื่องของไฮบริดมากมายนัก เพราะว่าจริงๆก็เคยอธิบายมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมันก็เป็นเพียงแค่ Mild Hybrid เครื่องยนต์ยังเป็นพิกัด 1.5 ลิตรนะครับ ตัวเลขพละกำลังเนี่ยดูกันได้ในสเปคเนาะ แต่จากที่เคยใช้งานมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่มีอัตราการตอบสนองค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดี อาจจะไม่ได้แรงปรู๊ดปร๊าดนะฮะ แต่ว่าขึ้นเขาไปดอยก็ทำได้ มีพละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ อาจจะไม่ได้แรงจนเหลือเฟือขนาดนั้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณบรรทุกของไปด้วยน้ำหนักมันเยอะขึ้นก็ยิ่งมีผลนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดี แล้วก็เป็นรถที่ ช่วงล่างเองเนี่ย เซ็ตมาค่อนข้าง firm ไม่ได้นุ่มย้วย ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณนั้นไปบรรทุกของเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ยังรองรับน้ำหนักตัวรถที่เพิ่มขึ้นมาได้อะไหล่ครับราคาค่าอะไหล่หรือว่าเวลาที่คุณนั้นไปอู่นอกในการบำรุงรักษาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมาก นะฮะ ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam ด้านหน้าเป็น MacPherson strut แล้วก็ในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยโอเคครับว่ามันจะมีรถที่เป็นกลุ่มไฮบริดนะที่เขาบริโภคน้ำมันไม่เยอะมากอย่างเช่น Xpander จากฝั่งของ Mitsubishi แน่นอนครับเขาก็ประหยัดแต่เขาอาจจะไม่ได้ประหยัดแบบมากมายนักผมว่าความประหยัดของ Full Hybrid แบบ Mitsu เนี่ยยังสู้ทางฝั่งของ Toyota แล้วก็ Honda ไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นไฮบริดในกลุ่ม MPV เป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะ ถ้าไม่นับ Mild Hybrid นะ เอาแบบ Full Hybrid นะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือซ่อมบำรุงง่ายไง ไม่ต้องไปดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่อะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกสะดวกนะครับ ถ้าคุณจะขับให้มันประหยัด มันก็ไม่ได้กิน นะ ถ้าจะขับให้ประหยัด 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ นะครับ ก็เป็นรถคันหนึ่งที่คุณสามารถเอาไปใช้งานเดินทางได้เลย ตัวนี้เนี่ยเขาก็ติดตั้งแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุเนี่ยมากกว่าในรุ่น Ertiga Hybrid เล็กน้อย ก็ส่งผลในเรื่องของอัตราที่มอเตอร์เนี่ยเข้ามาช่วยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ได้พละกำลังที่ดีขึ้น มันก็จะรู้สึกว่ามันจะกระฉับกระเฉงขึ้นมานิดนึง หรือว่าความไหลลื่นนะในการใช้งาน เขาก็จะมีกราฟิกดูว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่ มอเตอร์ engine แล้วก็มีมาตรวัดนะครับที่มีการตกแต่งมาตรวัดเป็นเข็มอะไรพวกนี้พวงมาลัยก็น้ำหนักดี คือตัวรถเนี่ยถ้าเทียบกับในคลาสของเขาเนี่ย เขาขับดีกว่า Veloz นะ แต่ว่ายังไม่เท่า BRV นะยังไม่เท่า Xpander ถ้าคุณจะเน้นคุณภาพการขับขี่เนี่ย ก็จะมีฝั่งของ BRV มีฝั่งของ Xpander ที่คุณภาพการขับขี่ค่อนข้างดี ถ้าจะเอาพวงมาลัยเนียนเลยเนียบเลย เบอร์หนึ่งในกลุ่มนี้ผมให้ไปที่ BRV แต่ถ้าคุณจะเอาภาพรวมในการใช้งานก็ Xpander ด้วย size body หน้าตานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป แต่ฝั่งของ XL7 เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับฟังก์ชันอย่างเช่นหน้าจอตรงเนี้ย นะครับค่อนข้างใหญ่เนาะคือมันชัดด้วยตัวหนังสือใหญ่ดูง่าย คือถ้าคนแบบว่าต้องการรถที่มันสามารถที่จะรองรับการเล่นไฟล์ต่างๆ คุณสามารถเสียบ memory ได้ ออกไปถ่ายรูปใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์หน่อย แต่ว่าได้รถที่มันมีความอเนกประสงค์เนาะไม่ต้องแรงเท่าไหร่นะครับพอใช้งานได้ดูแลรักษาไม่ยาก ก็ตัวนี้ได้นะ ฮะ เนี่ยดูสิ มันจะไม่ได้แบบ อะไรมากมาย แต่ผมยอมรับว่าจอเนี่ยทำได้ดีกว่ารถยนต์ที่มันมีราคาแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยก็เสียงดี ปรับ Equalizer ได้หลากหลายเห็นไหม เนี่ย เสียงทุ้ม เสียงกลาง เสียงแหลม เลือกโหมดต่างๆได้ ปิดก็ได้ คือเขาทำเรื่องของระบบ Entertainment ได้ดี ถ้าคุณใส่ Memory ไป มันยังสามารถที่จะ กด ตัวกล้องเนี่ยครับ แล้วมันก็ record Record ไปเลยได้นะครับ ข้อดีเนี่ยคุณไม่ต้องไป ซื้อ กล้องบันทึกภาพ อุบัติเหตุทางด้านหน้าก็ได้นะครับ ใช่ไหม ดูดิ แล้วกล้องมันอยู่ตรงไหน กล้องมันอยู่ตรงนี้ครับ ใส่เมมตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปใส่เมมตรงนี้นะครับ เมมตรงนี้เอาไว้ดูคลิปต่างๆ ดูหนังใส่ตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้คือเมมของกล้องบันทึกภาพทางด้านหน้ามีมาให้เลย แล้วของเขาเนี่ยก็ยังรองรับการเชื่อมต่อตัวช่อง HDMI แสดงภาพที่หน้าจอได้ มี USB มาให้ 1 ตำแหน่ง แล้วก็เขาให้ Wireless Charge มาด้วย Wireless Charge ของเขาเนี่ยคุณภาพดีกว่าของ Veloz เนื้องานดีกว่า ชาร์จได้เร็วกว่า แล้วก็มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งทางด้านหน้า มีการปล่อยลมแอร์เข้ามาด้วยนะที่ตัวแก้วนะครับ หัวเกียร์ต่างๆเหมือนเดิม แล้วก็มีตำแหน่งเกียร์ P R N D นะครับ เกียร์ 2 แล้วก็แบ่งจังหวะเป็นเกียร์ L ไว้สำหรับการขึ้นเนินลงเนินก็ว่ากันไป นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Overdrive 1 ตำแหน่งนะครับ เบรกมือยังไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ได้พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยก็กระชับกว่า Veloz แล้วก็ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆ ผมมองว่าคล่องตัวใช้ได้ น้ำหนักหนืดจะไม่เยอะมาก มีความเบานะครับ control ตัวรถง่าย นี่คือจุดเด่น ที่บังแดดนะ ไม่มีกระจก ไม่มีที่เก็บแว่น แล้วก็ทำมาก็จะดูแบบเรียบๆง่ายๆ ไม่ดู หรูหราเท่าไหร่นะฮะ แผงข้างประตูส่วนใหญ่เป็นพลาสติก แล้วก็มีกระจกบานข้าง auto ขึ้นลงให้เลย มีระบบ auto start stop สามารถเปิดปิดสวิตช์ได้ ตรงนี้แหละครับที่เอามาช่วยในเรื่องของการปล่อยมลพิษ แล้วพอคุณได้มอเตอร์ ISG เข้าไปนี่แหละ รถเนี่ยมันต้องมีการ auto start stop แล้วก็ต้องมีการสตาร์ทรถบ่อยๆ ยิ่งถ้าหากว่าใช้งานในเมืองเนี่ยจะบ่อยเลย ก็ในเมื่อใช้งานในเมืองแล้วมันจะต้องมีการ start stop บ่อยๆเนี่ยนะครับ ถ้ามันสตาร์ทด้วยมอเตอร์ ISG นะครับ มันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยสตาร์ทได้นุ่มนวลขึ้นด้วยนะครับ ก่อนที่มันจะไปแบบคือสตาร์ทเสร็จก็ต้องไปจุดระเบิดใช่ไหมครับ ก็จะมาช่วยเรื่องนี้แหละนะครับ มีระบบปรับระดับไฟหน้าได้นะ ปรับสูงต่ำนะครับ แล้วก็เปิดปิดระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว กล่องเก็บของไม่ใหญ่เล็กๆนะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้า ไม่มีระบบปรับตัวเบาะแบบไฟฟ้าเนาะ และเราได้เห็นฮะนี่ฮะงานตกแต่งที่เป็นเส้นสายแนวโค้ง ตัดกับงานที่เป็นงานลายไม้เงาๆแบบนี้ ตัวหน้าจอสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย ยิงแผนที่ Google Map ขึ้นมาได้เลยนะครับ ระบบปรับอากาศ Auto แต่ยังไม่ได้แยกฝั่งนะครับ มีฮีเตอร์มาให้ นี่ อันนี้เป็นการปรับแรงลมครับ กล่องเก็บของทางด้านหน้า ด้านข้างๆก็ยังสามารถจะวางขวดน้ำขวดใหญ่ได้อยู่นะครับ ข้อดีของ XL7 เนี่ยคือเป็นรถ 7 ที่นั่งที่interior ต่างๆ ไม่ได้หรูหราครับ แต่ว่าทำความสะอาดง่าย ใครที่แบบบ้านมีสุนัขมีแมวเนี่ยนะครับ แล้วต้องการที่จะเอาน้องหมาน้องแมวเนี่ยเดินทางไปกับท่านด้วยเนี่ย ตัวเนี้ยค่อนข้างจะง่าย คือเราก็จะกังวลในเรื่องของขนสัตว์ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะทำความสะอาดง่าย แม้ว่าตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าก็ตาม แต่ถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถไปหุ้มได้ เพราะว่าจุดด้อยของเขาคือเขามีถุงลมแค่ 2 ใบ เพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการหุ้มเบาะ แต่ถ้าคุณซีเรียสในเรื่องของความปลอดภัย คุณต้องการถุงลมมากกว่านี้ มันก็จะมีอย่าง Veloz นะครับ มี BRV ที่ให้ถุงลมมาเยอะ แล้วก็ขึ้นลงสะดวกครับ จะเห็นว่าประตูเนี่ยเปิดได้เกือบ 90 องศา แล้วก็บานค่อนข้างที่จะยาว เพราะฉะนั้นคนตัวใหญ่ก็ยังสามารถที่จะเข้าไปนั่งได้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการขึ้นลงมากมายนักนะฮะ ตัวรถให้ตู้เย็นทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังแยกกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของระบบปรับอากาศเนี่ยไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่เย็น แล้วก็มีสวิตช์ปรับ ระดับของแรงลมเนี่ยได้ 3 ระดับด้วยกัน จะเห็นว่าจุดเด่นของ ตัว XL7 ก็คือพื้นที่วางขานะครับที่ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือ ตัวเบาะรองนั่งค่อนข้างใหญ่ แล้วก็พนักเอนเนี่ยก็ถือว่าเอนได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ แม้ว่าตัวเบาะนั่งเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รับกระชับแผ่นหลังมากนักนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเบาะนั่งที่คนตัวใหญ่เนี่ยก็ยังนั่งได้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัด แต่ยังขาดหายครับในเรื่องของที่วางแขนเนาะ แล้วก็ช่องที่เป็นช่องแบบพวกปลั๊กไฟหรือว่า USB แต่เขาก็ยังให้ power outlet มา อันนี้ก็ใช้ทดแทนกันได้ Headroom นะครับ เหลือประมาณสัก 3 ฝ่ามือนะ เบลก็ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ที่ผมบอกตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะให้คุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองเจ้า XL7 เอาไว้เนี่ยจะได้ทราบว่าอะไรบ้างที่รถเนี่ยมันไม่มีให้เราได้ใช้นะ อะไรบ้างที่เป็นจุดด้อยนะ คุณรับได้ไหมรับได้ด้วยข้อจำกัดที่มีอยู่ซื้อได้ก็จะได้หมดห่วงนะครับ ถ้าใครบอกว่าตัวรถยังไม่โดดเด่นนู่นนี่นั่นนะครับ ยังชอบค่ายอื่นมากกว่า แสดงว่าคุณเองเป็นกลุ่มลูกค้าของค่ายอื่นนะฮะ นี่ มีที่วางขวดน้ำก็ใส่ขวดน้ำขวดใหญ่ได้อยู่นะครับ แล้วตัวเบาะเองเนี่ยก็สามารถที่จะ พับได้นะครับ พับแล้วก็เลื่อนไป นี่ฮะ แบบนี้ คนที่จะขึ้นมานั่งเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถที่จะเดินขึ้นมาแล้วก็นั่งเบาะแถวที่ 3 ได้เลย โดยเบาะแถวที่ 3 เนี่ยก็จะมีจุดที่สามารถวางแก้วได้ทั้งซ้ายและขวาอย่างละตำแหน่ง แล้วก็ยังมี power outlet นี่ฮะ ตรงนี้ฮะสำหรับเบาะแถวที่ 3 ด้วย เห็นไหม ขนาด 120 วัตต์ ก็ถือว่าถ้าคุณไปเชื่อมต่อตัว power outlet เนี่ย ก็ยังสามารถจะเสียบชาร์จได้เลย หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ้ยทีแบบค่ายอื่นคุณยังติเลยใช่ไหมฮะ ว่ามันไม่มี USB มาให้ ก็ด้วย Suzuki อ่ะผมก็รู้ก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า รถเนี่ยเขาได้ประมาณนี้ผมก็เลยมาบอกเล่าให้ฟังว่าอันนี้ไม่มีนะอันนี้ได้นะอันนี้ไม่ได้นะ ถ้าได้รับได้นะครับก็ซื้อได้ถ้ารับไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะครับก็ไปซื้อค่ายอื่นที่รับได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ต้องมาดูกันครับว่า Suzuki XL7 แล้วก็รถยนต์ในหลายๆโมเดลของเขาที่เขาขายอยู่ตอนนี้ในปีนี้เนี่ยสรุปปิดสิ้นปีแล้วเขาจะจบด้วยตัวเลขเท่าไหร่แล้วมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขายังพึงพอใจอยู่หรือไม่เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เป็นการอัปเดตให้กับผลิตภัณฑ์ของ Suzuki ในปี 2024 นะครับตัวรถนะครับก็มีสีใหม่ก็จะเป็นสี Savanna Ivory นะครับก็จะเป็นสีใหม่เลยแล้วก็มาพร้อมกับหลังคาดำด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีสีส้มหลังคาดำสีขาวหลังคาดำนะครับซึ่งก็จะเป็นสีขาวมุกด้วยแล้วก็อีก3สีที่เป็นสีแบบ monotone นะครับก็มีอีก3สีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีตัว Metallic Magma Grey นะครับเป็นสีเทาแล้วก็ยังมีสีขาวนะฮะก็เป็นสีขาวมุกแล้วก็สีดำ Cool Black นะครับโดยสีใหม่นะฮะก็อยู่ทางด้านหลังผมนี่นะครับมาพร้อมกับหลังคาดำก็ราคาก็จะมีความแตกต่างกันนะครับประมาณหนึ่งภาพรวมเนี่ย XL7 เป็นรถที่ถ้าถามในตลาดบ้านเรานะครับก็คือสมรรถนะการขับขี่เนี่ยจะอยู่ประมาณกลางๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบรกนะครับน้ำหนักพวงมาลัยนะครับการใช้งานคือมันเป็นรถที่อาจจะไม่ได้มาแบบ full function แล้วก็ตำแหน่งทางการตลาดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันก็มีความแตกต่างกันเพราะนั้นซื้อไม่ซื้อนะครับก็ดูว่าข้อจำกัดของคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็ลองไปคุยกับที่ปรึกษาการขายของแต่ละค่ายแล้วก็ค่อยมาชั่งน้ำหนักดูว่าเงื่อนไขในการออกรถของแต่ละค่ายระยะเวลาในการผ่อนของแต่ละค่ายเนี่ยนะครับอันไหนตรงใจมากกว่า XL7 ใช้โจทย์ของคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ